คุณรู้ไหมว่ามีจุดเฉพาะจุดหนึ่งบนร่างกายของคุณที่แพทย์ส่วนใหญ่ไม่เคยพูดถึง จุดที่แค่นวดเบาๆ วันละ 60 วินาทีก่อนนอน สามารถกระตุ้นการไหลเวียนเลือด แบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาหลายปีแล้ว วันนี้หมอจะบอกตำแหน่งที่แน่นอนของจุดนี้ และเหตุผลที่ลุงประสิทธิ์ คนไข้ของหมอวัย 67 ปี เรียกมันว่าความลับที่ดีที่สุดของสุขภาพผู้ชาย หมอชื่อ แพทย์หญิง ชลิตา วงศ์วรรธนะ จบแพทยศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย และสุขภาพผู้ชาย มีประสบการณ์ทำงานมากกว่า 20 ปี เทคนิคที่หมอจะแชร์วันนี้อาจเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด แต่ก็เป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดที่คุณเคยรู้จักด้วย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกายผู้ชายหลังอายุ 50 ปี ไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันแค่ถูกเข้าใจผิดมาตลอด การลดลงของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ปัญหาการไหลเวียนเลือด และต่อมลูกหมากโต เป็นเรื่องจริง แต่สิ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้คือ ปัญหาเหล่านี้เชื่อมโยงกันทั้งหมด และสามารถดูแลได้จากจุดเดียว จุดที่หมอพูดถึงตั้งอยู่ตรงกลางของการเชื่อมต่อเหล่านี้พอดี คือบริเวณฝีเย็บ หรือที่เรียกว่าบริเวณระหว่างอัณฑะกับทวารหนักใช่ค่ะ อาจฟังดูแปลกที่จะพูดเรื่องนี้ แต่บริเวณนี้สำคัญมากสำหรับสุขภาพผู้ชาย ในการแพทย์แผนจีน และการแพทย์แผนไทยโบราณ เรียกจุดนี้ว่า จุดทองคำ ทำไมบริเวณนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น เพราะมันทำหน้าที่เหมือนชุมทางที่หลอดเลือดหลัก เส้นประสาท และกล้ามเนื้อสำคัญของร่างกายผู้ชายมาบรรจบกัน หลอดเลือดแดงหลักที่นำเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศผ่านบริเวณนี้ เส้นประสาทที่ควบคุมการแข็งตัวและความรู้สึกร่วมตัวอยู่ที่จุดนี้ รากของต่อมลูกหมากก็ยื่นมาถึงบริเวณนี้ และกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน ซึ่งควบคุมทุกอย่างตั้งแต่กระเพาะปัสสาวะ ไปจนถึงสมรรถภาพทางเพศ ก็มาบรรจบที่จุดนี้ เมื่อเวลาผ่านไป การนั่งนานๆ ความเครียด ความชรา และการขาดการออกกำลังกายทำให้เกิดการคั่งในบริเวณนี้ การไหลเวียนเลือดลดลง เส้นประสาทถูกกดทับ และกล้ามเนื้อก็ตึงและอ่อนแอแรง หมอขอเล่าเรื่องของลุงสมชาย ชายวัย 71 ปีจากเชียงใหม่ที่มาพบหมอเมื่อเดือนที่แล้ว ลุงสมชายเป็นข้าราชการเกษียณที่มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพมากกว่า 15 ปี ลองมาหมดแล้ว แต่เบื่อผลข้างเคียงจากยา ปวดหัว คัดจมูก ร้อนวูบวาบตลอดเวลา ตอนที่หมอสอนเทคนิคการนวดนี้ให้ ลุงสมชายก็ไม่ค่อยเชื่อในตอนแรก หมอครับ ผมหาทางแก้มา 15 ปีแล้ว การนวดแค่นาทีเดียวจะช่วยได้ยังไง ลุงถามหมอ 3 สัปดาห์ต่อมา ตอนที่ลุงสมชายเดินเข้ามาในห้องตรวจ คุณต้องเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของลุง หมอครับ ผมรู้สึกเป็นผู้ชายอีกครั้งทุกเช้าเลย ลุงบอกไม่ใช่แค่สมรรถภาพดีขึ้น แต่ความมั่นใจก็กลับมาด้วย ทีนี้เรามาดูวิธีการนวดกันนะคะ ก่อนอื่นต้องหาจุดที่ถูกต้องก่อน นั่งในท่าที่สบาย หรือนอนหงายโดยงอเข่า ใช้นิ้วกลางและนิ้วชี้แตะเบาๆ บริเวณระหว่างอัณฑะกับทวารหนัก ตรงกลางคุณจะพบบริเวณที่นุ่มกว่าและเว้าเล็กน้อย เมื่อกดจุดนี้ คุณอาจรู้สึกเจ็บเล็กน้อย ซึ่งเป็นเรื่องปกติ และบอกว่าคุณเจอจุดที่ถูกต้องแล้ว ผู้ชายบางคนรู้สึกถึงการเต้นเบาๆในบริเวณนี้ บางคนรู้สึกเหมือนค้นพบกล้ามเนื้อที่ลืมไปนานแล้ว ทีนี้มาดูเทคนิคการนวดกัน กดด้วยแรงปานกลาง คล้ายกับที่คุณใช้ตรวจดูว่ามะเขือเทศสุกหรือยัง ทำการเคลื่อนไหวเป็นวงกลมเล็กๆ 30 วินาทีตามเข็มนาฬิกา และ 30 วินาทีทวนเข็มนาฬิกา นี่คือกิจวัตร1 นาทีของคุณ ไม่จำเป็นต้องกดแรง ไม่ใช่การนวดลึก เป้าหมายคือกระตุ้นการไหลเวียนเลือด และลดความตึงด้วยแรงกดที่สม่ำเสมอและเบา ผู้ชายบางคนชอบทำการกดเบาๆ ขึ้นลงแทนการหมุนเป็นวงกลม บางคนพบว่าเทคนิคกด 5 วินาทีแล้วปล่อย 5 วินาทีได้ผลดีกว่า ลองวิธีต่างๆ แล้วค้นหาวิธีที่เหมาะกับร่างกายของคุณที่สุด หมอมีคนไข้อีกคน ลุงวิชัย อายุ 64 ปีจากขอนแก่น ที่ต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำ 4 ถึง 5 ครั้งต่อคืน เพราะต่อมลูกหมากโต คุณภาพการนอนแย่มาก เหนื่อยตลอดเวลา และความสัมพันธ์กับภรรยาก็ได้รับผลกระทบ หมอสอนเทคนิคนี้ให้ และบอกว่าควรใช้น้ำมันอะไร ใช่ค่ะ การใช้น้ำมันที่เหมาะสมจะเพิ่มประสิทธิภาพของการนวดนี้เป็น2 เท่า ลุงวิชัยเริ่มใช้น้ำมันละหุ่ง ทำไมน้ำมันละหุ่งถึงได้ผลดีขนาดนั้น เพราะกรดไรซิโนเลอิกที่มีอยู่ในน้ำมันละหุ่ง เป็นหนึ่งในสารไม่กี่ชนิดที่สามารถซึมลึกเข้าไปในเนื้อเยื่อได้ มันไม่ได้อยู่แค่ผิวหน้า แต่เข้าถึงชั้นลึกจริงๆ ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดและลดการอักเสบ วิธีใช้น้ำมันละหุ่ง ให้อุ่นน้ำมันประมาณ 1 ช้อนชาในฝ่ามือ น้ำมันเย็นจะไม่สบายในบริเวณที่อ่อนไหว และน้ำมันอุ่นจะถูกดูดซึมได้ดีกว่า ระหว่างการนวด คุณอาจรู้สึกอุ่นเล็กน้อยในบริเวณนั้น ซึ่งบอกว่าการไหลเวียนเลือดเพิ่มขึ้น และเป็นเรื่องปกติ น้ำมันมะพร้าวก็เป็นทางเลือกที่ดีมาก โดยเฉพาะถ้าคุณมีผิวแพ้ง่าย มันมีคุณสมบัติต้านแบคทีเรียตามธรรมชาติ ดูดซึมได้ดี และไม่ทิ้งความรู้สึกมันเยิ้ม น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ มีสารที่ช่วยสนับสนุนการผลิตฮอร์โมน และลดการอักเสบ นอกจากนี้ยังมีกลิ่นดีกว่าน้ำมันละหุ่ง เพราะผู้ชายบางคนรู้สึกว่ากลิ่นน้ำมันละหุ่งเหมือนยามากไป แถมน้ำมันมะพร้าวหาซื้อง่ายมากในบ้านเรา ไม่ว่าจะตลาดสด ร้านขายยา หรือซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขาย น้ำมันงาดำเป็นอีกทางเลือกที่คนไทยคุ้นเคยดี มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยบำรุงผิว และเพิ่มการไหลเวียนเลือด ในตำราแพทย์แผนไทย ใช้น้ำมันงาดำมานานนับพันปีสำหรับการนวด และบำรุงร่างกายสำหรับคำถามที่หลายคนถามมาว่าใช้น้ำมันแร่หรือวาสลีนได้ไหม หมอขอตอบตรงๆ ว่าไม่แนะนำนะคะ น้ำมันแร่และวาสลีนเป็นผลิตภัณฑ์จากปิโตรเลียม ไม่ซึมเข้าผิวหนัง อาจอุดตันรูขุมขน และทำให้เกิดปัญหาได้ ให้ใช้น้ำมันธรรมชาติเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณอยากเตรียมน้ำมันผสมเอง ให้ผสมน้ำมันละหุ่งกับน้ำมันมะพร้าวในสัดส่วนเท่าๆกัน แล้วเติมน้ำมันหอมระเหยสัก 2-3 หยด น้ำมันเปปเปอร์มินต์ช่วยเพิ่มการไหลเวียน และให้ความรู้สึกเย็นสดชื่น น้ำมันโรสแมรี่ก็ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเช่นกัน น้ำมันไพลของไทยเราก็ดีมาก ช่วยลดการอักเสบและบรรเทาอาการปวดเมื่อย แต่ระวังนะคะ น้ำมันหอมระเหยเข้มข้นมาก เติมแค่ 3-4 หยดต่อน้ำมันพื้นฐาน 30 มิลลิลิตรไม่มากกว่านี้ หมออยากอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นในร่างกายของคุณระหว่างการนวดนี้ เพราะการเข้าใจกลไกจะช่วยให้คุณทำได้ถูกต้องมากขึ้น เมื่อกดบริเวณฝีเย็บ หลายสิ่งเกิดขึ้นพร้อมกัน ประการแรก การไหลเวียนเลือดถูกกระตุ้นโดยตรง รูปแบบของการกดและปล่อยทำงานเหมือนปั๊ม ไล่เลือดที่คั่งออกไป และช่วยให้เลือดใหม่ไหลเข้ามา บริเวณนี้มักมีการไหลเวียนไม่ดี เพราะการนั่งและแรงโน้มถ่วง การช่วยด้วยมือจึงสร้างความแตกต่างได้จริง เลือดใหม่นำออกซิเจนและสารอาหารมา พร้อมกับนำของเสียที่สะสมออกไป ประการที่ 2 ปลายประสาทที่เชื่อมต่อ โดยตรงกับเนื้อเยื่อที่ทำให้แข็งตัวถูกกระตุ้น เส้นประสาทเหล่านี้อาจถูกกดทับหรือชาไปตามกาลเวลา การนวดเบาๆ ช่วยเปิดทางให้มัน และอาจทำให้การส่งสัญญาณประสาทดีขึ้น ลองนึกภาพเหมือนการทำความสะอาดหน้าสัมผัสของเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า ทันใดนั้นสัญญาณก็ผ่านได้ชัดเจน ประการที่ 3 คุณกำลังส่งผลต่อต่อมลูกหมากทางอ้อม ต่อมลูกหมากอยู่เหนือบริเวณนี้ และการนวดในบริเวณนี้ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของต่อมลูกหมาก โดยไม่ต้องกระตุ้นภายในโดยตรง สุขภาพต่อมลูกหมากที่ดีขึ้น หมายถึงสมรรถภาพทางเพศโดยรวมที่ดีขึ้น การผลิตฮอร์โมนมากขึ้น และปัญหาทางเดินปัสสาวะน้อยลง ประการที่ 4 คุณกำลังปลดปล่อยจุดตึง และการหดเกร็งของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน กล้ามเนื้อเหล่านี้เหมือนกล้ามเนื้อส่วนอื่น สามารถมีปมและบริเวณที่ตึงเรื้อรังได้ การปลดปล่อยจุดตึงเหล่านี้ช่วยปรับปรุงการทำงานโดยรวมของอุ้งเชิงกราน ซึ่งสำคัญมากสำหรับการแข็งตัว ความเข้มข้นของการถึงจุดสุดยอด และการควบคุมกระเพาะปัสสาวะ นอกจากนี้ยังมีการตอบสนองของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก การนวดนี้กระตุ้นระบบพักผ่อนและย่อย และลดฮอร์โมนความเครียด เช่นคอร์ติซอลที่ยับยั้งสมรรถภาพทางเพศ ผู้ชายหลายคนบอกว่ารู้สึกผ่อนคลายและสงบขึ้นหลังการนวดนี้ ซึ่งสมเหตุสมผลจากมุมมองระบบประสาท เวลาในการนวดสำคัญกว่าที่คุณคิด เวลาที่ดีที่สุดสำหรับการนวดนี้คือตอนเช้าตรู่หรือก่อนนอน การนวดตอนเช้าใช้ประโยชน์จากระดับเทสโทสเตอโรนที่สูงตามธรรมชาติ และอาจช่วยปรับปรุงพลังงานและสมรรถภาพตลอดทั้งวัน การนวดตอนกลางคืนช่วยในการผ่อนคลาย และอาจปรับปรุงการแข็งตัวตอนกลางคืนและตอนเช้า หมอแนะนำให้ทำวันเว้นวันในสัปดาห์แรก คุณกำลังแนะนำสิ่งใหม่ให้กับเนื้อเยื่อที่อ่อนไหว และมันต้องการเวลาปรับตัว หลังจากสัปดาห์แรก ให้ทำวันละ 1 ถึง 2 นาทีทุกวัน ผู้ชายบางคนทำวันละ2 ครั้ง เช้าและเย็น แต่สำหรับส่วนใหญ่ไม่จำเป็น ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าระยะเวลามาก 1 นาทีต่อวันดีกว่า 10 นาทีสัปดาห์ละครั้ง มันเกี่ยวกับการปรับรูปแบบการไหลเวียนเลือด และรักษาสุขภาพเนื้อเยื่อ ซึ่งต้องการการกระตุ้นอย่างสม่ำเสมอ ลองนึกถึงการออกกำลังกาย คุณไม่คาดหวังจะฟิตจากการออกกำลังกายหนักสัปดาห์ละครั้ง ถ้าคุณวางแผนจะมีความใกล้ชิด อาจเป็นประโยชน์ที่จะทำการนวดนี้ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงก่อน มันเตรียมระบบโดยไม่กระตุ้นมากเกินไป ผู้ชายบางคนพบว่าการทำก่อนความใกล้ชิดทันที กระตุ้นมากไป หรือทำให้เสียสมาธิ ดังนั้นลองเวลาต่างๆดู ในช่วงที่เครียดมาก หรือถ้าคุณสังเกตว่ามีปัญหามากกว่าปกติ สามารถทำวันละ2 ครั้งได้ อย่างไรก็ตาม ถ้ารู้สึกเจ็บ หรือระคายเคือง ให้กลับไปทำวันเว้นวัน จนกว่าจะดีขึ้น ไม่ใช่ว่ายิ่งมากยิ่งดี มันเกี่ยวกับการหาความสมดุลที่เหมาะกับร่างกายของคุณ ข้อผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผู้ชายทำคือการทำรุนแรงเกินไป นี่ไม่ใช่การนวดกีฬาแบบลึก คุณกำลังทำงานกับเนื้อเยื่อที่บอบบาง และเส้นประสาทที่อ่อนไหว ถ้าวันรุ่งขึ้นรู้สึกเจ็บ แสดงว่าแรงเกินไป ถ้าสังเกตเห็นรอยช้ำหรือไม่สบาย ให้ลดแรงกดลง แรงกดควรหนักแน่นแต่สบาย อาจรู้สึกไวเล็กน้อย แต่ไม่ควรเจ็บ ข้อผิดพลาดอีกอย่างคือ เลิกเร็วเกินไป ผู้ชายบางคนลอง 3 วันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงมาก และเลิก เทคนิคนี้ทำงานแบบสะสม เหมือนไปยิม คุณไม่เห็นกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายครั้งเดียว ผู้ชายส่วนใหญ่สังเกตเห็นการปรับปรุงครั้งแรกใน 1-2 สัปดาห์ โดยมีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญกว่าใน 1 เดือนของการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ปัญหาที่พบบ่อยอีกอย่างคือ การใช้น้ำมันผิดประเภท หรือไม่ใช้เลย การนวดแห้งอาจทำให้ระคายเคือง และไม่ได้ประโยชน์เพิ่มเติมจากน้ำมัน ในทางกลับกัน การใช้ผลิตภัณฑ์เช่นวาสลีน หรือโลชั่นทั่วไป อาจอุดตันรูขุมขน และทำให้เกิดปัญหาใช้น้ำมันธรรมชาติที่ดูดซึมได้ดีเสมอ ท่านั่งที่ไม่เหมาะสมก็เป็นปัญหาบ่อย ถ้าคุณรู้สึกตะคริวที่มือ หรือเอื้อมถึงบริเวณนั้นลำบาก คุณจะไม่สามารถทำได้สม่ำเสมอ หาท่าที่สบาย นอนหงายงอเข่า วางเท้าข้างหนึ่งบนม้านั่ง หรือนั่งที่ขอบเตียง อะไรก็ตามที่ทำให้คุณเข้าถึงบริเวณนั้นได้ง่ายโดยไม่ต้องเกร็ง ผู้ชายบางคนนวดผ่านเสื้อผ้า ซึ่งจำกัดประสิทธิภาพจริง ๆ เพื่อให้น้ำมันทำงานได้ และคุณรู้สึกถึงการตอบสนองของเนื้อเยื่อได้ถูกต้อง ต้องสัมผัสผิวโดยตรง ใช่ มันต้องการความใกล้ชิดและความสบายใจกับร่างกายของตัวเอง แต่ประโยชน์ที่ได้คุ้มค่ากับความเขินอายในตอนแรก นอกจากการปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศที่ชัดเจน ผู้ชายที่ทำเทคนิคนี้อย่างสม่ำเสมอ รายงานประโยชน์ที่ไม่คาดคิดหลายอย่าง อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด คือการควบคุมกระเพาะปัสสาวะที่ดีขึ้น อาการปัสสาวะหยดหลังเสร็จมักจะดีขึ้นหรือหายไปเลยสำหรับผู้ชายหลายคน การตื่นกลางคืนเพื่อเข้าห้องน้ำลดลงอย่างมาก อาการปวดเชิงกรานเรื้อรัง ปวดหลังส่วนล่าง และความตึงที่สะโพกมักจะดีขึ้น กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเชื่อมต่อกับบริเวณเหล่านี้ทั้งหมด ดังนั้นการปลดปล่อยความตึงที่จุดนี้อาจมีผลกว้างทั่วร่างกาย คนไข้คนหนึ่งบอกหมอว่า อาการปวดสะโพกเรื้อรังของเขาที่มีมา 5 ปีหายไปหลังจากทำการนวดนี้ 3 สัปดาห์ นักกายภาพบำบัดของเขาประหลาดใจกับการดีขึ้นอย่างกระทันหัน อาการริดสีดวงทวารมักจะดีขึ้น สมรรถภาพทางกาย โดยเฉพาะในกิจกรรมเช่นปั่นจักรยานหรือวิ่ง มักจะเพิ่มขึ้น อุ้งเชิงกรานเป็นส่วนหนึ่งของแกนกลางของร่างกาย และเมื่อมันทำงานได้ถูกต้อง ศูนย์กลางร่างกายทั้งหมดก็ทำงานดีขึ้น ผู้ชายสังเกตว่ามีความมั่นคงมากขึ้น เหนื่อยน้อยลง และฟื้นตัวดีขึ้นหลังกิจกรรมทางกาย ยังมีรายงานบ่อยว่ามีความชัดเจนทางจิตใจมากขึ้น และอารมณ์ดีขึ้น ดูเหมือนว่าการดูแลบริเวณที่ถูกละเลยนี้ มีอะไรบางอย่างที่ปรับปรุงความเป็นอยู่ โดยรวมอาจเป็นการไหลเวียนที่ดีขึ้น อาจเป็นการลดความเครียด หรืออาจเป็นความรู้สึกที่กำลังเป็นเชิงรุกกับสุขภาพของตัวเอง ไม่ว่ากลไกจะเป็นอย่างไร ผู้ชายรายงานอย่างสม่ำเสมอว่ารู้สึกดีขึ้นโดยรวม การหายใจลึกๆ ระหว่างการนวดเพิ่มประโยชน์ หายใจเข้า 4 วินาที กลั้น 4 วินาที และหายใจออก 4 วินาที สิ่งนี้กระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก และปรับปรุงการตอบสนองผ่อนคลาย ผู้ชายบางคนพบว่าการจินตนาการถึงความอบอุ่นและการไหลเวียนเลือดในบริเวณนั้น ระหว่างการนวดก็ช่วยได้ด้วย การบำบัดด้วยความร้อนและความเย็นอาจเป็นประโยชน์ การประคบอุ่นบริเวณฝีเย็บ 5 นาทีก่อนนวด จะผ่อนคลายเนื้อเยื่อและปรับปรุงการดูดซึมน้ำมัน บางคนที่กล้าหน่อย ใช้การบำบัดเย็นหลังนวดเพื่อเพิ่มความแตกต่าง ผ้าเปียกเย็น 30 วินาทีสามารถฟื้นฟูบริเวณนั้นได้ การยืดกล้ามเนื้อ สะโพก และต้นขาด้านในก่อนหรือหลัง นวดช่วยปรับปรุงผลลัพธ์ กล้ามเนื้อเหล่านี้เชื่อมต่อกับอุ้งเชิงกราน และเมื่อมันตึงก็ดึงโครงสร้างทั้งหมด การยืดง่ายๆ เช่นท่าผีเสื้อ หรือท่านอนหงาย ดึงเข่าเข้าอก สามารถสร้างความแตกต่างได้มาก สิ่งสำคัญมากคือการดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มน้ำที่ดีช่วยปรับปรุงการไหลเวียนเลือด และช่วยขับของเสียที่ถูกปลดปล่อยระหว่างการนวด พยายามดื่มน้ำประมาณครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมในหน่วยลิตร หรือมากกว่าถ้าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกาย หรืออยู่ในสภาพอากาศร้อนอย่างบ้านเรา หมออยากกลับมาเล่าเรื่องของลุงประสิทธิ์ หลังจาก 3 เดือนของการทำเทคนิคนี้ ลุงไม่เพียงแค่ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ แต่คุณภาพชีวิตทั้งหมดก็เปลี่ยนไป ลุงรู้สึกมีพลังมากขึ้น ความสัมพันธ์กับภรรยาได้รับชีวิตใหม่ ลุงยังเล่นกอล์ฟได้ดีขึ้น เพราะมีความมั่นคงที่ลำตัวมากขึ้น หมอครับ ผมไม่ได้พยายามหนุ่มขึ้น 20 ปี แต่ผมอยากอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดสำหรับอายุที่ผมมีตอนนี้ และเทคนิคง่ายๆนี้ให้ผมทำได้ ลุงประสิทธิ์บอก นั่นคือประเด็นสำคัญ ไม่ใช่เรื่องของการหาน้ำพุแห่งความเย้าวัย มันเกี่ยวกับการดูแลร่างกายที่คุณมี ให้การสนับสนุนที่มันต้องการ และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ต่อไป กุญแจสำคัญให้สิ่งนี้ได้ผลในระยะยาว คือการทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เป็นภาระเชื่อมโยงน้ำมันกับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วทุกวัน หลังอาบน้ำ ก่อนแปรงฟัน หรือเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรก่อนนอน เก็บน้ำมันไว้ในที่ที่มองเห็น ขวดเล็กๆ บนโต๊ะข้างเตียง หรือในตู้ยาห้องน้ำก็ใช้ได้ดี อย่างน้อยในช่วงแรก ให้บันทึกความก้าวหน้าของคุณ ใช้โน้ตในโทรศัพท์หรือสมุดบันทึกง่ายๆ ให้คะแนนพลังงาน การปรับปรุงสมรรถภาพ และความเป็นอยู่ โดยรวมในระดับ 1 ถึง 10 หลังจาก 1 เดือน ให้ทบทวน การเห็นความก้าวหน้าจะกระตุ้นให้ทำต่อไป อย่าเป็นคนสมบูรณ์แบบนิยม ถ้าข้ามไปวันหนึ่ง อย่าพยายามชดเชยด้วยการทำมากขึ้นในวันถัดไป แค่ทำต่อไป ความสม่ำเสมอตลอดเวลาสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ แม้แต่ 3 หรือ 4 ครั้งต่อสัปดาห์ก็มีประโยชน์ แต่ทำทุกวันคือเหมาะที่สุด พิจารณาสิ่งนี้ไม่ใช่แค่เป็นการรักษา แต่เป็นการดูแลเชิงป้องกัน แม้ว่าตอนนี้ทุกอย่างจะดี การฝึกฝนนี้สามารถช่วยให้คุณรักษาสมรรถภาพเมื่อคุณมีอายุมากขึ้น การรักษาสุขภาพง่ายกว่าการฟื้นฟูมัน หลังจากที่มันสูญเสียไปแล้วมากสำหรับพี่น้องที่อายุมากกว่า 70 ปี หมอมีคำแนะนำพิเศษ ให้อ่อนโยนและอดทนเป็นพิเศษ เนื้อเยื่อมักจะยืดหยุ่นน้อยลงเมื่ออายุมาก และอาจใช้เวลานานกว่าจะเห็นผลลัพธ์ อย่าเพิ่มความเข้มข้น โดยคิดว่าจะเร่งผลลัพธ์ รักษาความอ่อนโยน ความสม่ำเสมอ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่เกิดขึ้นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ลุงมานเทพ นักธุรกิจวัย 78 ปีจากหาดใหญ่ ใช้เวลา 6 สัปดาห์ กว่าจะสังเกตเห็นการปรับปรุงที่สำคัญ แต่เมื่อมันมาถึงก็มากพอสมควร ผมเคยคิดว่าสายเกินไปสำหรับผมแล้ว ลุงเล่า แต่ผมคิดผิด ร่างกายผมยังมีความสามารถตอบสนอง มันแค่ต้องการเวลามากกว่า ถ้าคุณกำลังทานยาสำหรับต่อมลูกหมาก ความดันโลหิต หรือปัญหาสุขภาพอื่น ๆ อย่าหยุดใช้ เมื่อเริ่มเทคนิคนี้ ประโยชน์อาจเสริมการรักษาปัจจุบันของคุณ แต่การปรับยาใด ๆ ควรปรึกษากับแพทย์ของคุณ คนไข้หลายคนสามารถลดยาบางตัวได้ในที่สุด ด้วยคำแนะนำทางการแพทย์ที่เหมาะสม แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นทีละน้อยและมีการติดตาม ประเด็นสำคัญสุดท้าย เทคนิคนี้ไม่ควรทำให้เกิดการกระตุ้นระหว่างการทำถ้าเกิดขึ้นบ่อย คุณอาจกำลังกดผิดจุด หรือผิดวิธี เป้าหมายคือทำงานกับเนื้อเยื่อลึก และปรับปรุงการไหลเวียน ไม่ใช่กระตุ้นโดยตรง ถ้ามีข้อสงสัยให้กลับไปที่คำแนะนำพื้นฐานและปรับใหม่ โดยสรุป เทคนิคง่ายๆ 1 นาทีต่อวันนี้ เสนอวิธีธรรมชาติ และมีประสิทธิภาพสำหรับปัญหาทั่วไปหลายอย่าง ที่ส่งผลกระทบต่อผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 60 ปี ไม่ต้องการอุปกรณ์ราคาแพง ไม่มีผลข้างเคียงเมื่อทำอย่างถูกต้อง และให้ประโยชน์ที่ไปไกลกว่าสมรรถภาพทางเพศ ทุกคนมีทางเลือก คุณสามารถยอมรับว่าการเสื่อมถอยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พึ่งพายาที่มีผลข้างเคียงและหวังสิ่งที่ดีที่สุด หรือคุณสามารถอุทิศเวลา 1 นาทีต่อวัน ให้กับเทคนิคง่ายๆ ที่ให้ร่างกายของคุณได้รับการดูแลที่จำเป็น เพื่อทำงานได้อย่างถูกต้อง ไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างมหัศจรรย์ข้ามคืน มันเกี่ยวกับการให้ร่างกายของคุณได้รับการดูแลที่มันต้องการ เราเปลี่ยนน้ำมันรถ ทำความสะอาดบ้าน ดูแลเครื่องมือของเรา ทำไมไม่ดูแลร่างกายของเราเอง โดยเฉพาะส่วนที่ให้ความสุขและการเชื่อมต่อกับเรา การลงทุนมันน้อยมาก 1 นาทีของเวลา สัก 2-30 บาทสำหรับน้ำมันดีๆ และความเต็มใจที่จะลองสิ่งที่แตกต่าง ประโยชน์ที่อาจได้รับคือสมรรถภาพที่ดีขึ้น สุขภาพโดยรวมที่ดีขึ้น และความมั่นใจที่มาจากการควบคุมความเป็นอยู่ที่ดีของตัวเอง นี่คือความท้าทายของหมอ ลองทำ 30 วัน ทุกเช้าหรือทุกคืน นวดเบาๆ 1 นาที ด้วยน้ำมันดีๆ สังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไร ผู้ชายส่วนใหญ่ประหลาดใจ ไม่เพียงแค่การปรับปรุงสมรรถภาพทางเพศ แต่ยังรวมถึงความรู้สึกเป็นอยู่ที่ดี โดยรวมที่ได้จากการดูแลบริเวณที่ถูกละเลยมานาน บางครั้งวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด ก็เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุด เทคนิคโบราณนี้ที่ได้รับการสนับสนุนจากความรู้สมัยใหม่ อาจเป็นชิ้นส่วนที่ขาดหายไปในจิ๊กซอว์สุขภาพของคุณ ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ แชร์ให้คนที่อาจได้ประโยชน์ด้วย เราต้องทำให้การสนทนาเหล่านี้เปิดกว้างมากขึ้น กดติดตามช่องหมอสำหรับเคล็ดลับสุขภาพผู้ชายที่ใช้ได้จริงมากขึ้น ปีที่ดีที่สุดของคุณไม่จำเป็นต้องผ่านไปแล้ว ด้วยข้อมูลที่ถูกต้องและการฝึกฝนง่ายๆ คุณสามารถรักษาและแม้แต่ปรับปรุงสมรรถภาพได้แม้ในวัยที่มากขึ้น หมอสัญญาว่าการดูแลเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณอุทิศให้ร่างกายของคุณจะคืนกลับมามากกว่าที่คุณคาดหวัง ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคุณ กดติดตามช่อง กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน และคอมเมนต์คำว่า พลังชีวิต เพื่อให้หมอส่งคู่มือฉบับสมบูรณ์ พร้อมเทคนิคสุขภาพผู้ชายแบบธรรมชาติ เพิ่มเติมให้คุณในวิดีโอหน้า หมอจะเปิดเผยแร่ธาตุสำคัญ 3 ชนิด ที่ผู้ชายอายุมากกว่า 60 ปีเกือบทั้งหมดขาด และสามารถเพิ่มผลลัพธ์ของเทคนิคนี้ได้ถึง 3 เท่า หมอชลิตา วงศ์วรรธนะ แล้วพบกันในวิดีโอหน้านะคะ